คือวิชามารเนี่ยมันถูกใช้กันมา นมนานมากอะนะครับนมนานมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะ ถ้าเราไปดูการปกครองในที่เรียกว่าสังคมนิยมในเผด็จการเนี่ยเราจะไม่ได้ยินคำนี้นะ
อืม
เราจะได้ยินในเรื่องของความเคร่งครัด ความโหดเหี้ยมความจำกัดการบีบบังคับอะไรพวกนี้ แต่ว่า ในประเทศเหล่านี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยปรากฏแล้วว่า หลากหลายประเทศที่มีการปกครองแบบนี้เนี่ย สามารถนำพาประเทศให้พ้นจากวิกฤตต่างๆได้ จัดการในเรื่องของอุปโภคบริโภคอาหารการกินยารักษาโรคปัจจัยพื้นฐานเนี่ย
อืมอืมอืมครับ
สามารถทำให้ ประชาชนทุกคนเนี่ยผ่านวิกฤตได้มีอยู่มีกินได้ ต้นแบบประชาธิปไตยอย่างอังกฤษเนี่ย นะครับ กับ พบสภาวะวิกฤตของเศรษฐกิจอย่างรุนแรงอเมริกาอย่างรุนแรง อังกฤษนี่ถึงขั้นว่า เอาของอาหารนี่ไม่พอกินกันแล้ว
อืม
นะครับพนักงาน แรงงานต่างๆลุกขึ้นประท้วงขับไล่ อเมริกาอะไรต่างๆพวกนี้ <coughs> คือพวกนี้เนี่ยมัน ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยมันกลับมากมายด้วย วิชามาร แล้วก็เป็นเรื่องที่เห็นไม่ชัดไม่รู้สึกกัน นะครับเห็นไม่ชัดรู้สึกว่า หรือมันจนกลายเป็นวิถีชีวิตไปแล้วก็ไม่รู้นะ ฉะนั้นผมจึงบอกว่าถ้ามันจะตรงที่สุดเนี่ยคือมันจิตใจมารไปเลย
อืม
เพราะว่ามันทำจิตใจแบบเนี้ยสร้างภาพบังหน้าให้เห็นแต่เบื้องหลังเนี่ยระบบคิดแนวคิดต่างๆเนี่ย จิตใจมันเป็นมารเนี่ย แล้วก็มาใช้กับประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายเนี่ย ตกอยู่ภายใต้จิตมารมาอย่าง ยาวนานมาก พอตกอยู่ภายใต้จิตใจมารของผู้ปกครองผู้มีอำนาจรัฐของผู้ที่กลุ่มทุนยักษ์มีเงินมากกลุ่มธุรกิจแบบผูกขาดการสื่อสารต่างๆพวกนี้ จนรู้สึกว่า มันเหมือนแบบ ไม่รู้สึกอะไรไปแล้วใช่ไหม การซื้อเสียงเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว การอดทนจ่ายค่าไฟที่มัน
แพงไม่คุ้ม
บัดซบที่สุดอำมหิตที่สุดนี้ ก็ยังเฉยกันอยู่
ครับ
ค่าน้ำมันอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
พวกนี้มันแบบเราดู วงจรยาเสพติดที่มี เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเกี่ยวข้องทุกวงการอย่างเงี้ย นะทุกขั้นตอน
ครับ ครับ
หรือสิ่งที่ ชูวิทย์
อืมอืม
พูดออกมาเนี่ย นี่มันเป็นเรื่องของมารทั้งนั้นเลย นะฉะนั้นวิชามารเนี่ยก็คือความรู้ของมารคือ วิธีการของมาร
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าในเบื้องต้นของการเริ่มต้นเนี่ยก็คือการห่างออกจาก กฎหมายก่อน นะ ห่างออกจากจริยธรรมศีลธรรมคุณธรรมเสียก่อน นะครับ พัฒนาขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็คือ ใช้ความรู้ของมารจิตใจที่เป็นมารเนี่ยออกกฎหมาย เพื่อรองรับความเป็นมาร ใช่ไหมแล้วก็ใช้จิตใจมารเนี่ยไปดำเนินการต่างๆนั้นสภาพแบบนี้มันเกิดขึ้นมานมนานแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็ พอช่วงเลือกตั้งเนี่ย จะเกิดขึ้น อย่างหนัก ทั้งความรู้ของมารวิธีการของมารจิตใจของมารเนี่ย จะเกิดขึ้นหนักมากนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ สังคมไทยเนี่ยจะต้อง ไม่ใช่แค่ตื่นรู้นะผมว่ารู้แล้วนะแต่อาจจะรู้สึกชินชาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า ยังไงก็ต้องลุกขึ้นมาจัดการเรื่องพวกนี้
ครับ
นะครับไม่งั้นประเทศเนี่ยคุณจะหาความโปร่งใสไม่ได้เลยแล้วคุณก็จะพัฒนา ตัวเองกันไม่ได้พัฒนาตัวเองหมายถึงว่าโอกาสทุกมิติ คุณจะเป็นผู้ที่รอรับอย่างเดียว รับเศษอ่ะ คือเศษนี่มันแล้วแต่เลยว่ามัน จะถึงคุณแค่ไหนอย่างไร เมื่อคุณรอรับเศษโอกาสทางชีวิตคุณเนี่ยก็จะหมดไปเรื่อยๆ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 นะ ถึงที่สุดพวกนี้ก็จะโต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 เรื่อยๆสภาพมันก็จะกลายเป็นแบบ เอาละประเทศเราเป็นเกษตรกรรมเนี่ยมันคงไม่อดอยากถึงขนาดแอฟริกาอะไรต่างๆพวกนี้ แต่ว่าถึงไม่อดอยากเนี่ยแต่คุณก็ไม่สามารถเข้าสู่ภาวะของ ความอยู่ดีกินดีได้ แล้วก็มาทนนั่งดูทุกอย่างไปอยู่ในมือของคนไม่กี่คน
อืมครับ
จริงๆสภาพนี้เกิดขึ้นแล้วนะ
ครับ
จริงๆแล้วเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ความเป็นถูกมารจัดการเนี่ย ผมถามเนี่ยคุณ ราคา ส่งออกเท่าไหร่ ส่งออก น้ำมัน ถูกกว่าเราใช้ในประเทศ
ครับ
อ้าว ส่ง ออกข้าวได้ราคาแพง แทนที่เราจะได้กินของถูกเรากลับกินแพงกว่าขึ้นไปอีกถูกไหม
ครับ
วันนี้เนี่ยมันไม่ต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจอะไรนะ คุณแก้ปัญหาเศรษฐกิจแค่ว่าเอาให้คนกินกับข้าวสองอย่าง หรือข้าวหนึ่งอย่างพร้อมไข่ต้มไข่ดาวไข่เค็มอะไรก็ได้ให้มันอยู่ในระดับ25 บาทเนี่ย20 บาทเนี่ย มีใครทำป่ะ ถูกป่ะ
อืม
มันไม่มีใครทำเลยนะ
ครับ
ในขณะที่ประเทศเราเนี่ยมันมีทุกอย่างนะทำไมเราต้องอะไร และสิ่งเหล่านี้ มันก็จะทำให้คนต่างประเทศเข้ามาช่วยเราได้พื้นเศรษฐกิจเราได้เรื่องดอกเบี้ยเรื่องอะไรไม่ได้ แต่เราเลือกวิธีการที่จะขายที่ดิน เห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยมันถูกหล่อหลอมถูกปั่นโดยกระบวนการ ทุกอย่างเข้ามา จนจิตใจมารเนี่ยมันเต็มไปหมดแล้ววิชามารก็เต็มไปหมดจนเป็นความ เคยชิน ทีนี้เข้ามาสู่แวดวงทางการเมือง แวดวงทางการเมืองที่หลายคนหลงไหลแล้วก็ลืมกันไปแล้วเนี่ยนะครับ เอาละสมมุติว่าวันนี้มันมีคนสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งวันนั้นเนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันวิกฤตจริงๆนะครับมันวิกฤตจริงๆจะต้องทำการรัฐประหาร
ครับ
เอาละรัฐประหารสำเร็จ ทีนี้พอรัฐประหารสำเร็จแล้วเนี่ย รัฐประหารเพื่อจัดการกับสิ่งที่เลวร้ายใช่ไหม ฉะนั้นรัฐประหารสำเร็จเนี่ย หมายความว่าความเลวร้ายต้องหมดสิ้นไป ความดีงามต้องค่อยๆเติบโตขึ้นถูกไหม แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น
อืม
เลวกว่า
ครับ
ชั่วกว่า
อืม
ร้ายกว่าอำมหิตกว่า
อืม
ยึดครองมากกว่ากอบโกยมากกว่า เห็นยัง ฉะนั้น พี่น้องประชาชนเอาละแรกๆเนี่ยอาจจะตื่นเต้นดีอกดีใจเพราะว่าไอ้ระบอบนี้มันแย่จริงนะฮะปัญหาที่คุณยิ่งลักษณ์ทักษิณทำไว้ มันแย่จริงมันหนักจริงนะครับกับประเทศ ฉะนั้นเมื่อคนเข้ามาทำตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องไม่เกิดสิ่งเหล่านี้แต่พอปัจจุบันเนี่ยเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาอีก แต่ว่าผู้คนเนี่ย ก็ยังบอกว่าอันนู้นเลว อันนี้ดีกว่านิดนึง
อืม
ประเทศจะเปลี่ยนยังไงอ่ะแสดงว่าประเทศนี้ไม่ต้องการคนดีเลยเห็นยัง
ครับ
ผมถึงบอกว่าจิตใจมาเนี่ยมันคุมไปหมดแล้ว ใช่ไหม ทีนี้ เอามาดูเอาดูแบบใกล้ๆเลย ในเรื่องการเลือกตั้ง
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย นะ มันก็ออกด้วย มารทาง กฎหมาย คือมันไม่สนใจเลยว่าพวกนี้มีความรู้เรื่องประชาธิปไตยนะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีความรู้เรื่องประชาธิปไตยนะแต่รัฐธรรมนูญ
อืมอืม
60 เนี่ยกลับออกแบบ ให้ เกิดอะไรล่ะ เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบโดย จากรัฐธรรมนูญเลย
ครับ
ก็คือให้มีสว250รอไว้เลย
ครับ อืม
และให้สว250เนี่ยมีผลต่อการกำหนดผู้ที่จะได้อำนาจรัฐด้วย
ครับ
เห็นยัง
ครับ
และสว250ก็ถูกแต่งตั้งโดยคนที่รัฐประหารเข้ามา นี่จิตใจมาร แล้วก็ได้นักกฎหมายที่
รับใช้นะ
รับใช้มาร
ครับ
แล้วก็ออกกฎหมายที่ไม่มีสภาพเป็น
อืมอืม
กฎหมายแต่เป็นเพียงกติกาหรือเงื่อนไขที่จะ ให้คนที่ไม่ เอาว่าให้ได้ผลประโยชน์ดีกว่า
ครับ
ให้ได้ผลประโยชน์อย่างเดียว
อืม
อันนี้เป็นเรื่อง ที่มันจริงๆแล้วมันเป็นโมฆะในตัว
ครับ
พอเกิดปัญหาในการตีความกฎหมายอะไรต่างๆพวกนี้ มันก็จะมีเทคนิคที่มันอาจจะ อาศัย ความมีอำนาจใช่ไหม ฉะนั้นปรากฏว่า ความหมายของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันกลับกลายไปขึ้นอยู่กับ ผู้มีอำนาจ ไม่ได้สอดคล้องกับอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดของประชาชนไม่สอดคล้องกันเลย
อืม ครับ
นะครับถึงที่สุดแล้วรัฐธรรมนูญไปขึ้นอยู่กับแค่ ผู้มีอำนาจเท่านั้นเองเห็นไหม แล้ว กติกาการเลือกตั้ง ที่ผ่านมาเนี่ยที่เพิ่งเสร็จไปเนี่ย400 100อันนี้ก็เกิดจาก เทคนิคของมารอีกนะ มันไม่เป็นไปตามขั้นตอนตามที่กฎหมายควรจะเป็น
อืมอืมอืม
แต่มันบอกว่ามันก็ยังอยู่ในกรอบกฎหมายไง
ครับ
เพราะว่า180วันเนี่ย มันไม่เสร็จ
อืม
มันไม่เสร็จมันก็ต้องออกแบบนี้เห็นไหมนี่คือความต้องการแล้วก็ใช้ที่ไม่เป็นไปในทางที่กฎหมายให้เป็นแต่ไปใช้ช่องว่าง
ครับ
เห็นไหมนี่ก็คืออาศัยความรู้ ของมาร คือเน้นที่ผลประโยชน์เน้นที่ช่องว่างทางกฎหมายเน้นที่ห่างกฎหมายเน้นที่ความต้องการความสำเร็จเป็นหลัก ทีนี้พอมาถึง400 100ถูกไหม ในขณะนี้ ทุกคนยังไม่รู้อีกว่าไอ้400เนี่ยมันตรงไหนบ้าง ถูกไหมเพราะ400เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับกกต.เป็นคนกำหนดไง
อืมเขตใช่ไหมเขตเลือกตั้ง
ว่ามันจะอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ
แล้วกกต.จะกำหนดกกต.ที่ใครตั้งมา ใช่ไหม
ครับ
ก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่มีอำนาจรัฐในขณะนี้ยังเชื่อมโยงกันอยู่ไม่ขาดสายอ่ะ
ครับ
ยังเชื่อมโยงกันอยู่แล้วก็ยังไม่ออกมา
ครับ
เห็นไหม ฉะนั้น ไอการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจึงจะต้องเต็มไปด้วย การดูดการซื้อตัวสสนะแล้วก็การใช้เงินอย่างมามหาศาลที่แบบ
อืมอืมอืม
ไม่เคยใช้มาก่อน
ครับ
และในขณะเดียวกันถึงจะทุ่มเทเงินไปเท่าไหร่เนี่ยนะ ทุ่มเทเงินไปเท่าไหร่ ถ้าฝ่ายเขาไม่ได้คือฝ่ายที่ครองอำนาจรัฐอยู่ในปัจจุบันหรือผู้เป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่หมายถึงประชาชนนะ เขาก็จะไม่ยอม
อืม
เนี่ย ฉะนั้นประชาชนก็จะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรอ่ะคุณอาจจะได้รับเงินถ้ามีการซื้อเงินจ่ายเงินซื้อเสียง ถูกไหม
ถูก
เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบเนี้ยแล้วทีนี้ อะไรอ่ะตอนนี้ก็ เริ่มต้นเนี่ยกติกาไม่รู้จะออกยังไงนะเขตไม่รู้จะแบ่งยังไงนะ
อืม
ทีนี้วิธีการต่างๆที่คุณ เคยพบเคยเห็นกันมาเนี่ยนะเช่น การ ทำลายป้าย เห็นไหม
ครับ
หรือการทำลายป้ายตัวเองแล้วร้องว่าถูกทำลาย
อืม
การใส่ร้ายป้ายสี
ครับ
การใช้เงินใช่ไหมการข่มขู่เด็ดหัวคะแนนการซื้อบัตรประชาชนไว้เพื่อเอาคนของตัวเองไปเลือกหรือซื้อบัตรประชาชนของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้ไปเลือก
อืม
พวกนี้ จะ เกิดขึ้นเนี่ย เต็มไปหมดอ่ะใช่ไหมแต่ในขณะนี้เนี่ยจะอยู่ในช่วงของการใช้อำนาจการเมือง
ครับ อืม
ที่บอกว่าผมมีหน้าที่ที่จะต้องไปทำ
ครับ
แต่ก็แฝงการหาเสียง ไปด้วยในตัว
ครับ
นะ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนหีบบัตรการซื้อยกเขตอะไรต่างๆพวกนี้ เราจะเห็นไปหมดนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมจะบอกให้ว่า ในขณะนี้เนี่ย ไอ้พวกนี้เป็นเพียงหนึ่งสาขาของสำนักวิชามาร
อืม
ตอนนี้กลุ่มที่มารที่สุดเนี่ยนะครับคือกลุ่มทุน เราอธิบายกันมาหลายรอบแล้วว่า ความเป็นมา ในความเสมอภาคในความเท่าเทียมของกลุ่มทหารกลุ่มนักการเมืองกลุ่มข้าราชการจนถึงที่สุดพัฒนาต่างๆมาตอนนี้ ก็คือให้กลุ่มทุนเนี่ยสูงสุดแล้ว
ครับ
แล้วก็กลุ่มทุนก็มีอำนาจมากหลากหลายกลุ่ม
อืม
ตัดขาดจากประชาชนให้ประชาชนรับเศษออกแบบการเลือกตั้งให้ออกแบบนโยบายให้เพื่อสอดคล้องกับทุนไปออกกฎหมายต่างแล้วก็ไปร่วมกับต่างชาติ
ครับ อืม
ฉะนั้น แล้วพวกเขาทั้งหมดเนี่ยกำลังทำให้ ส่วนอื่นๆเนี่ย ทำงานกันไปรู้สึกว่าก็เป็นมารกันแบบนั้นไปไม่มีใครมาจ้อง ที่กลุ่มทุน
อืม
แต่กลุ่มทุนในวันนี้เนี่ย คือตัวสำนักใหญ่ของมารเนี่ยแล้วก็กระจายไปที่ข้าราชการบ้าง
ครับ
กระจายไปที่ทหารบ้าง
อืม
กระจายมาผ่านพรรคการเมืองบ้าง
ครับ
พอพรรคการเมืองเกิดขึ้นพอเสียงปี่เสียงกลองเมื่อวานที่พูดกันพอมันรัวพอมันเชิดขึ้น
อืม
กลุ่มทุนสบายแล้วไม่มีใครสนใจกลุ่มทุนอีกแล้วเห็นยัง
ครับ
มาสนใจการเลือกตั้ง
ครับ
พอมีเลือกตั้งปุ๊บไอ้กลุ่มทุนจะขึ้นน้ำมันขึ้นราคาขึ้นนู่นขึ้นนี่ราคาอาหารแพงไม่มีใครสนใจกลุ่มทุนอีกแล้ว
อืม
มาสนใจที่ผู้มีอำนาจรัฐและผู้บริหารราชการแผ่นดิน และผู้บริหารราชการแผ่นดินก็จะใช้วิธีการออกกฎหมายไปขอเขา ไป ค่อยๆบีบเขาว่าเราจะใช้นู่นใช้นี่เห็นไหมฉะนั้นนี่คือวิธีการที่ ในพวกมาด้วยกันเองนะแต่ทำให้ กลุ่มสูงสุดของวิชามารเนี่ยอยู่ในฐานะที่ลอยตัวแตะต้องไม่ได้
อืม
และก็กลุ่มทุกอย่างทาง ธุรกิจไว้
ครับ
เม็ดเงินทุกอย่างอาหารทุกอย่างผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง กลุ่มไว้ที่นี่
อืม
แล้วก็จ่าย
ครับ
ฉะนั้นเวลาฟอกเงินเดี๋ยวนี้เนี่ย คุณไปไล่เงินจากบัญชีนักการเมืองคุณจะไม่เจอ
อืม
คุณต้องไปไล่จาก ทุน ทีนี้ทุนบางบริษัทมีพนักงานเท่าไหร่
โอ้เป็นหมื่น
300 500 4,000 5,000เป็นหมื่นเป็นแสนคุณจะไปไล่ยังไงอะ
ครับ ครับ
ถูกป่ะแต่ถ้าเงินมันยังอยู่ในสายของการเมืองเนี่ย มันไล่กันได้
ครับ
เพราะบ้านเราในอุตสาหกรรมการเมืองคือพ่อแม่ลูกเมียสะพงสะใภ้เมียน้องเมียน้อย
อืม
เรียกว่าแบ่งกันอย่างนี้
ครับ
นี่เวลาไล่สายนี่หาง่าย
อืม
แต่พอทุกอย่างมันเอาไปให้ทุนฟอก แล้วค่อยเอาคืนกลับมา หรือออกไปต่างประเทศอะไรต่างๆพวกนี้ มีกี่บัญชีอะ เป็นแสนแสนบัญชีเนี่ยใช่ไหมมันตามไม่ได้เนี่ยมันตามไม่ได้ฉะนั้นเหมือนกับคุณชูวิทย์เนี่ยเดี๋ยวก็ดูนะ
อืม
คุณชูวิทย์ก็ควรจะไล่เพิ่มนะ วันก่อนเราพูดแล้วว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยสำคัญคือตม. เมื่อวานชูวิทย์พูดตม.แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เพิ่งพูดสดๆเลย
เดี๋ยวชูวิทย์ไปไล่ นะ ชูวิทย์ไปไล่ร้านเพชร
อืม อืม
ร้านอัญมณีทั้งหลายเนี่ย
อืม
ไปไล่ดูเลย โรงแรมระดับที่ซื้อขายกัน400
ครับ
ล้านประมาณ1,000 ล้านเนี่ยไล่ลงมา ไปดูโรงแรม
อืม
รีสอร์ท
อืม
นี่ถ้าไปอีก3ที่นี้นะแล้วเดี๋ยวค่อยบอกที่อื่นนะแต่ผมเชื่อว่าคุณชูวิทย์เนี่ยคงรู้แล้วล่ะรู้แล้วแต่ว่า
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว รอดูงานก่อนว่ามันจะเดินไปยังไง
รอ ให้ทำอยากให้ทำ
อืม ครับ
ไปร้านเพชรไปร้านอัญมณีเนี่ยโอ้โหคุณจะเห็นเลยว่ามันมีวิธีการที่มันเยอะแยะไปหมดอะนะครับมันเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ครับ
โรงแรมรีสอร์ทต่างๆพวกนี้เนี่ย ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นเร็วอย่างนี้
ครับ
มันไม่มีทาง คือประเทศไทยมันมีร้านเพชรร้านอัญมณีมากขนาดนี้นี่มันเป็นเรื่องแปลกนะ แต่ก่อนร้านทองก็เยอะแต่ตอนนี้มาตรฐานในการจัดการร้านทองมีมาตรฐานแต่เพชรเนี่ยยังมีช่องว่างยังมีอะไรเยอะแยะไปหมด
อืมมันยังไม่มีราคากลางมันแบบราคาแบบมโนเสกได้บางอย่างบางอย่าง
ถูกไหม ใช่ไหม หรือคนที่สร้าง รีสอร์ทมันเยอะมากมายขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นความต้องการของนักท่องเที่ยวแต่โดยระบบ
อืม ครับ
เศรษฐกิจของเราที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีคนที่มีรีสอร์ทแบบโอ้โหขึ้นได้แบบปึ๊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 บเร็วเนี่ย
ไม่น่าจะเหลือ ครับ ครับ
พวกนี้มาจากกระบวนการนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวคุณชูวิทย์ก็คงไปทำเสร็จแล้วไม่จะเอาแค่นี้นะ
อืม ครับ
ไอ้เก่าๆที่เคยโดนคดีแล้วพ้นคดีไปแล้ว
อืม
ไปหลบอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับโดยอาศัยว่าหลุดจากคดีต่างๆพวกนี้
ครับ
ลองลื้อดู
อืม
ลองลื้อดูแล้วก็เอาคดีเนี่ย ผมเห็นด้วยกับพี่ตู่นะ ให้รื้อคดีบอสอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้โหเรียกว่าประเทศนี้นี่ คุณจะเห็นหน้าเอาว่าคุณรู้ว่ามีวิชามารมีจิตมาร
ครับ
ใช่ไหมแต่เนี่ยคุณจะเห็นหน้ามารกันชัดๆเลยเรียงหน้ากันมาเลยเนี่ยมารทั้งนั้น
อื ม